สวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมมื้อนี้เฮาก็อยู่รีสอร์ทคือเก่าครับมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งไอ้ใหม่
มื้อนี้ในค่ำคืนนี้
ไอ้ใหม่เพิ่นจะเฮ็ดแนวกิน
สู้กิน
ปั่นปั่นสู่สู่คนกินครับมีไอ้ดุกเกอร์แล้วก็บ่าวตุ้ยคนสคนสว่าง
ตั้งใจเฮ็ดให้เมียนะ
แม่นบ่
คนหักเมีย
ไปครับ ถ่ายมึงเลยนี่นี่ไอ้ใหม่
อันนี้เจียวกระเทียมอันนี้ใส่หมูสามชั้นเท่านะ
แม่นบ่
ครับกับไข่หลัง
พูดอะ
แล้วก็มีหมูสับ
อาหารแซ่บๆครับผม ไอ้ใหม่เพิ่นจัดครับมื้อนี้
พ่อปะ แต่ว่าเนื้อ มีอีกหลายอยู่นะ
ผัดหมูใส่หยังนี่ ใส่กะเพราหรือใส่คะน้า
ผัดกะเพราครับ
โอ้ สุดยอดครับ ไอ้ใหม่เพิ่น
มันสิมีกินแบบแห้งๆจังหน่อยเพราะว่าไอเฮ็ดแบบแห้ง
แม่นบ่ ไอ้ใหม่นี่เพิ่นเป็นพ่อค้ามาแต่เก่าครับเพิ่นก็ขายของซอยยายสามาตะกี้
ๆไปเอาไปไหนไป
เพิ่นก็ขายของซอยยายสามาแต่โดนแล้วก็
อ่ะ
เพิ่นก็ปรุงอาหารแซ่บคือกันครับไอ้ใหม่
ซีอิ๊วขาว
ใส่ใส่ใส่อิ๋วครับผม
ไอ้ไอ้ว่ามันซอสหอย ซอสหอยแล้วก็ ซีอิ๊ว รสดีนิดๆหน่อย บนนิดหน่อยล่ะ
ไอ้ใหม่เพิ่น
น้ำตาลน้ำตาล
จัดครับพูดนะโอ้น้ำตาลใส่อีก ขาดยังก็ขาดได้ครับแต่อย่าขาดความหวาน ไอ้ใหม่เพิ่นดึกความหวานไป
เติมให้เมียประจำครับผม
สุดยอดแล้ว แม่นบ่
คนทำเนี่ย อันไอนี่แซ่บรสใจล่ะ
ไออยู่แล้วไอแต่มันเว้นแล้ว
อ้าวลืมเบิ่งน้องไก่น้องไก่เพิ่นก็อยู่ครับพุ่นน่ะ สงสัยจะ เจ็บคอคักนี่
เจ็บคอแล้วเศร้าเป็นอันเศร้าเจ็บคอแล้วไอบัดนี้ เป็นอิหยัง
ใส่ แบบสุดยอดแล้ว
แล้วได้แต่แต่เหลือจะใส่ผัดกะเพรา
แล้วล่ะบ่โอ้
กะเพรา
ปรุงไว้ขนาดครับไอ้ใหม่เพิ่นปรุงไว้
แซ่บไปเลยเนี่ย
นี่ของที่เด็ดเฮาอยู่นี่
ใส่ถาดเดียวเลยนั่น
นี่ครับ พริกไทย ตอนนี้คือ
จน
คือวันเบิดบ่
เบิดคักเบิดแหน่
<laughs> กินดีคักครับอยู่นี่ กินพริกไทยนี่โอ้ยว่าจะเอ็ดอาหารมากครับใส่เลยพริกไทย
ไอ้ล่ะตักเขามา ตักให้แล้ว เอิ้นเนี่ยเอิ้นมวนคนนักเนี่ย
นี่ครับ
นี่พร้อมด้วยใบกะเพราแล้วบัดนี้
น่องไก่ ไงไม่ไผใส่ผักกะเพราครับตอนท้ายแล้ว
ได้เรียบเรียบร้อย
นี่ครับผม โอ้ยกลิ่นหอมขนาด
แซ่บเลยแต่ มันเป็นกะเพราหน่อยมันจะหอมครับ
มีกินมีกินเนี่ย
รสนิดหน่อยนะ
ใส่ชูรสชูรสอีกครับผม จากหน่อยเราเพิ่มความนัวเราเพิ่มความนัวกันเข้าไปครับ
จริงๆจริงๆบ่ใส่กันเลย
นี่ครับ ตามสูตรพ่อค้าเก่าครับผม ตามสูตรพ่อค้าพ่อค้าเก่าเพิ่นเคยไอ้ใหม่เพิ่นก็เคยเปิดร้านค้ามาก่อน
ขายขายของบ่ อันนี้เรื่องจริงครับไอ้ไม่ขายของพวกอาหารตามสั่งนี่
บุฟเฟ่ต์เด้ ผัดกะเพราหม้อนึงใส่หม้อ
มาประมาณ
งมใส่ จานยัด
สามปี แต่ว่าขายพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อย่างนี่มาอยู่
แหย่ใส่แหย่ลง
สิบปีพออยู่
นี่บ่มีน้ำบ่เหลือ
สิบปี
เดี๋ยวลงมาเฮ็ด
สมัยเพิ่นเฮ็ดได้ซุแนวครับแต่ ถ้ามื้อใดยายสาเพิ่นมันยากธุระก็ไอ้ใหม่เพิ่นไปเฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดซอย
มามันไปเอา
ซุอย่างซุแนวครับ
นี่เขาถักเมียโอ้จะเป็นกินเป็นต้นใหญ่ในตาเอ้ยมัน
นี่ โอ้ โอ้ยพุ่นน่ะ
ไม่อยากเว้ย
สุดยอดครับ
อีกแล้ว
นี่แหละครับคนหักลูกหักเมีย ตักให้ลูกให้เมียครับ โอ้ยพุ่นน่ะ
ทางถูกทางเนี่ย
เสียดายอย่างเดียวครับบ่าวตามตะกร้ายังบ่มีผู้เสียผู้สาวยังบ่มีลูกมีเมียเอ็ดคือ
หาเอาสำหรับท่านผู้ชมนี่แหละนะ
เอ็ดคือจังไอ้ใหม่ครับผมก็บ่ได้เนาะ
ไอ้ก็
รักลูกรักลูกรักเมีย
อีก กินเลยปะอ่ะกินเลยปะ
ฟังมันดีเนี่ยรัก
จัดเลยอะไรครับผม
ฟังมันดีเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขอ
ได้สัก
โอ้ย
มันมีความหมายเนี่ยเข้ามารักลูกรักเมียนี่มีความหมายหลาย
เป็นหยังก็อันสองคนนี่โชว์ขี้ตายังก็เว้าพื้นบ้านเว้าพื้นบ้านพื้นเมืองเขานี่
บ่บ่ได้ว่าเพิ่น
มีหยังเหรอ
รักลูกรัก
ฮะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ารักลูกรักเมีย
เมีย เราจะบอก
อันบ่าวตุยก็บ่บ่าวตุยเพิ่นก็คนสว่างนี่ก็
เพิ่นคุยกับ
เพิ่นก็มีลูกมีเมียแล้วครับ
เพิ่นคุยกับเมียเพิ่น
สี่ห้าคนแล้ว
แต่ขอนแก่น
แม่นครับแม่นแม่น
เอาเกี่ยว
แต่ไอ้นกเกอร์
บ่แม่นบ่
ห่วย
นั่นนั่น
ไอ้นก ไอ้นกเกอร์นี่
นั่นพอผิดแล้วว่าแล้วไปก่อน
ไอ้นกเกอร์ซอยอีกนี่ก็มีเมียไปแล้วสามคนครับ
บ่ทันได้มี
ลูกมีอยู่สองคนเนาะ
บ่ทันได้มี
เออ
ลูกผู้มีผู้หนึ่งเออลูกทักมีผู้หนึ่ง
นี่ครับผมไอ้ใหม่เพิ่นตักข้าว ตักข้าวเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้กินข้าวแลงกันเนาะ
ใครคู่หมอแล้วเนาะ
นี่ครับ
ยิงมึง
โอ้ย
เอ๊ะเกี่ยวแล้วเนาะ
ข่อยมันเรายังข่อยบ่มีผลประโยชน์จังได๋
ได้แล้วปะนะ
มึงผู้ผู้ดีคือกูนี่
โอ้ยใส่เทื่อเดียวเลยครับ
รักลูกรักเมียอืมอย่า
แล้วจะมีลูกหรือบ่
เอ๊ะ จะเอาผัวน่ะ
โอ้โห โอ้
เขาห้องจานใหญ่ๆกินนำกันครบ
เจ้าเมีย
ครบกันทุกคนครับ
อีไงมันจะเอาเมียอีไง ว่า จะหาไม่หาผู้สาวที่ตอนนั้นว่า
สุดยอดครับ
ผู้ชายอย่ามาใกล้เนี่ย
อาหารไอ้ใหม่
จีบนี้ไกลมา
มาไอ้ภาพพนังกิน
สุดยอดครับไปมื้อนี้ เขาเหมือนกันเนาะ
อ่ะเห็นไหม
มึงไม่สแตกเลย
ไปครับไปเลย
เลย
ไม่ไม่ไม่มึงรู้ดิ โอ้
เก็บไปถุงดูนุกเกอร์ใส่ถุงดำไหม
กะเพรา เหนียว กะเพราเหนียว
โอ้ย
ป้าบ้างเลย
วินโดว์โสดซิ่งก็อยู่พุดะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
วินโดว์มันกินเขาเหมือนกันครับ
ตอนเก็บของนี่
กูเบื่อซุ่มกี่เรา
มาครับเป็นเขาเหมือนกันครับ
ตอนนี้ก็กินข้าวนะครับเด้อหิว
สุดยอดครับ
อืม บ่าวตาข้าวตะกร้าเพิ่นบ่กินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นกินแต่เหล้า
ปัดโท นี่แซ่บเลยวะ
โอ้เซฟใหม่เด้นี่มันจะไปแข่งกับเซฟแบงค์
เร็วนี่
เร็วๆนี่ ต่อไปเฮาก็เป็นแหล่งที่ตามเสียใหม่แล้ว
วินโดว์ วินโดว์โสดซิ่ง
เซฟใหม่
กินไหม มึงวินโดว์โสดซิ่งกินเขามันโอ้
อืม
อืม
แม่ง
นั่นอยู่
ทำยังไงกันนะวินโดว์
โอ้มันสิแค้น
โอ้ย นี่ไปเป่าเลยเอาเลยเนี่ยอืม
ไม่ทอดไข่เลยเนาะหน่อยเนาะ
มันฮ้อน
ฮ้อนปะ
ซอยยิกยิก
โอ้ย ผู้ใดก็ดึกเขาแต่คำนี้ไงผู้ใด สุดยอดครับมื้อนี้
เออกินไม่ได้แล้ว เจ็บคอ
ไม่มันเก็บข้อ
เอาข้ามผู้ใต้
ซอยยิกยิก แซ่บให้ใส่อีก
แซ่บแซ่บ
เอ้ย เป็นตาแซ่บครับไอ้ไม่กินสุดยอดแล้ว
โอ้ย
เป็นตาแซ่บครับ
เชฟไม่เอ็ดนั่นเครื่องปรุงกับเบิดเด้
ไอ้นุกเกอร์
ไปหาเซฟแบง
จัดให้ท่านผู้ชมมึงคำใหญ่ๆกันนะ
อืม
เออ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเลย
ไปโอ้
ระเพิ่ง ระเพิ่ง
สุดยอดสุดยอด
มันยังบ่สะใจ
เบิดคักเอาวินโดว์อาจจะค้ำกันนะ มึงวินโดว์กินให้มึงกันนะ ป้อนไปนี่ เอาให้ไผนี่
ของมันตัวเอง
โอ้ยให้พ่อนุกเกอร์พุ่นนะ
อืมนะ
อ้าว สุดยอดครับมึงโอ้ย คัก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 
ข้างข้าวต้มเนี่ย
เป็นไง
บ่แล้วดอก
ครับ
สุดยอดครับ
ไปเอาน้ำก่อนเพชร
วินโดว์
บ่แล้ว
เป็นเพชร
รับหรือบ่
ยังอยู่ในตู้เย็นอีกอ่ะต้ม
ใช่ น้อยน้อยครับหรือบ่
รับแล้วจ้ะ
เป็นในทางนี่แซ่บวะ ฝีมือไอ้ไหมครับผม
ไอเด้อเดี๋ยวนี้
พักเลย
โอ
เจ้าเจ็บคอละไอบัดนี้
้
แข่งกับไอ้แบงค์
ถ้ากันห้องบอกเพื่อนเนี่ย
เร็วๆนี้
กินข้าว
มี น้ำแข็งไหม
ปลาตะบ่กินมา
โอ้ย
มีน้ำแข็งไหม
แม่ตาบ่ทันเด้อ
เดี๋ยวกินตามหลังครับผม
บ่ทันเออ
ไอ้ไอ้
มีน้ำแข็งไหม
นุกเกอร์ซอยยิกกินก่อนถ้ากินเบิดกับบ่าวตามตะกาหากินไหมครับทอดไข่
มีน้ำแข็ง
ไปอยู่หันแล้ว
อีใส่ต่อยกันตะ
โอ้ยพุ่นน่ะ ไว้เศร้าได้บางอย่างใส่อีก อุ้ย
หืม
น่ะ ทำไมเก็บใบกะเพรามาจากอัน
สุดยอดครับสุดยอด
ทางร้านเนื้อย่าง
บ่บ่อู้น้ำตาแตกเลยเออมัน
โอ้ใส่พริกแกงอีก ใส่พริกแกงพร้อมหมดเลย
ผสมหน่อยนึง
มันเผ็ดพอแล้ว พอ สุดยอดแล้วครับ โอ้วินโดว์สู่ตัวป่ะ โอ้ เฮ็ดบันไดก็บ่ยอมนะวินโดว์นี่ เฮ็ดบันไดกันยังดันใส่อยู่ สู้ครับหิวข้าวแห้งผู้ใดก็หิวข้าว โอ้สัตว์เอาสัตว์เอาเว้ย <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ่ายต่อก่อนจบไปเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆครับผม บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
เก็บผักเค็มเนี่ยมันบอก
โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ่าวตุ้ย